ซี-นุนิววันนี้ อีกแล้วมารับรางวัลอะไรนะคะ
รางวัลนักแสดงวายแห่งปีครับ
เออเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นรางวัลที่ทางฟีดได้มอบให้กับพวกเราเลยครับ ก็ดีใจมากๆครับที่
ใช่
<laughs> ได้รับรางวัลนี้ครับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีก็ต้องขอบคุณทางฟีดมากๆเลยครับ ที่เห็นถึงความสามารถในการแสดงของพวกเราครับ แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้แบบ
ปีทองที่แท้ทรูเลยหรือเปล่า
ได้ อะไรนะครับ
ปีทองจริงๆเลย
ปีทองก็สำหรับผมก็คงทองมากๆเลยครับตอนนี้
โอ้ยดีใจที่เป็นปีทองหนูและเฮียอยู่ด้วย
<laughs> ก็อยู่ด้วยหลังจากนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
ใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมรู้สึกว่าขอบคุณทางฟีดด้วยที่จัดกิจกรรมแบบ จัดอีเวนต์แบบดีๆแบบนี้ที่ทำให้เห็นแบบว่า คนเห็นแบบซีรีส์วายมากขึ้นแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนแบบเป็นสื่อที่ทำให้แบบคนเห็นความสำคัญของนักแสดงแล้วก็ production เบื้องหลังแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากอยู่เบื้องหลังอยากทำผลงานเรารู้ process ทุกอย่างก็ดีใจที่แบบว่าซีรีส์วายแต่ละเรื่องเนี่ยมีแบบการพัฒนามากขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยมากขึ้นก็อยากให้ทุกคนแบบ อยากให้ซีรีส์วายทุกเรื่องอ่ะแบบว่าไปได้ไกลไประดับโลกเลยก็ขอบคุณทางฟีดด้วย
ใช่ครับ ใช่
ต้องถามนิดนึงว่าเราคิดว่าเพราะอะไรเราสองคนถึงได้รับรางวัลนี้
เพราะอะไรเหรอครับ ก็
อะไรนะครับผมไม่ได้เฮียไม่ได้ยิน
<laughs> เพราะอะไรถึงได้รางวัลนี้ครับ
เพราะอะไรถึงได้รับรางวัลนี้เราคิดว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร <laughs> หนูเพราะอะไรได้นะรางวัลนี้
อุ๊ย ตอบไม่ถูกเลยครับ ก็คง
ก็
ทุกๆอย่างแหละครับ ก็
จริงๆจริงๆต้องขอบคุณทางฟีดจริงๆเราว่า ความเห็นส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีนักแสดงหลายคนมากๆเลยที่มีความสามารถก็ เพราะอะไร
รู้สึกว่า
<laughs> เออตอบว่าไงอ่ะ
<laughs> เพราะทุกอย่างเลยครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง การแสดงของพวกเราด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ทั้ง production ทั้งซีรีส์นิ่งเฮียทั้งแฟนคลับทุกๆอย่างเลยแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับที่คอยแบบ
ใช่
เอ็นดูเราและให้คนเห็นเราเยอะมากขึ้น
เวลาได้รับรางวัลนี้หายเหนื่อยไหมคะ หายเหนื่อยไหมยิ่งตอนนี้กำลังถ่าย
โห
อ๋อ
พิเศษอยู่ด้วย
หายเหนื่อยเลยครับผมจริงๆมันทำให้เรารู้สึก บางทีก็ทำให้มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่ก็แล้วเฮ้ยได้รางวัลด้วยเฮ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็แบบว่าผู้ใหญ่ได้แบบได้เห็นความสามารถของพวกเราใช่
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ <laughs> ถ่ายภาคพิเศษอยู่ครับคิว2แล้ว
ใช่คือสอง
ใช่ครับ
กำลังใจมาเต็มที่เลยหรือเปล่าคะ
กำลัง
กำลังใจมาเต็มที่เลยไหมสำหรับการถ่ายภาคพิเศ
ในอุ้ยกับไม่ใช่ กำลังใจลิ้นพันกำลังใจมาเต็มที่เลยไหมมาเต็มที่เลยครับ ได้รางวัลนี้ด้วยแล้วก็กำลังใจจากแฟนคลับทุกคนด้วยครับ
ใช่เพราะว่าตอนที่เราแบบเปิดคิวหนึ่งคิวสองก็มีคนเล่นแท็กด้วยครับผมแล้วก็มีคนย้อนดูรูปหรือว่า moment เก่าๆมันก็ทำให้เราคิดถึงแบบนิ่งเฮียตอนสมัยนั้นอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราก็แบบ เป็นเด็กที่เติบโตมากับนิ่งเฮียแล้วทำให้เรามีถึงทุกวันนี้แล้วก็แฟนคลับที่ support ที่ทำให้มีถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบเล่นเทรนติดอันดับหนึ่งเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเลยนะครับส่ง food support ให้ด้วย
ใช่ food support ด้วยครับ
ตอนนี้เราถ่ายถึง Q3แล้วใช่ไหมคะ Q3 แล้ว
คิวต่อไปคิว3
คิวต่อไป Q3เป็นยังไงบ้างเราแบบว่าเข้มข้นมันมีเนื้อเรื่องอะไร
สาม
spoil อะไรยังไงได้บ้างเนี่ย
อ๋อ จริงๆเนื้อเรื่องก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบต่อจากภาคปกติเลยครับจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากนั้นครับก็หนูเกื้อกับพี่เหลียนก็จะมี พี่เหลียนโตอยู่แล้วแหละครับแต่หนูเกื้อจะแบบมีความโตขึ้นแล้วก็
เฮียเหรียญโตอยู่แล้วเหรอ
เรื่องราว <laughs> พี่เหลียนโตอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็เรื่องราวความรักแบบก็จะยิ่ง เริ่มลึกลงไปเรื่อยๆครับใช่ก็อาจจะมีบางจุดที่แบบ พีคๆบ้างครับแต่รู้สึกว่า Q1 Q2 ก็คือ
เหรอ
อืม เฮียก็รู้อยู่ครับว่า
<laughs> ไม่ใช่คิวหนึ่งคิวสองหรอก คิวหนึ่งของซีนแรก
อ๋อ
อะไรอะยังไงอะยังไง
คิว ซีนแรกของ Q1 เลยครับมาก็อืม
ใช่
<laughs> ไม่บอกครับ
เอ้ย
<laughs> หนูซ้ำเงินก่อนเขาเนี่ยซ้ำเงินไหม
ครับก็ได้ครับอืม
เนี่ยใช่ปะอ่ะ ผ่านหลังไหมขออนุญาต ไม่ตอบอะไร เราเก่งมาก ได้
ครับ
มา
นอกจากนี้แล้วเนี่ย การการันตีความเป็นแบบว่านักแสดงของเราเนี่ยก็คือเรามีละครเรามีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ของผมก่อนก็ได้ครับก็ของผมก็จะเป็นซีรีส์นอกค่ายครับซีรีส์เรื่องภารกิจลับฉบับแฟนดอมครับก็ตอนนี้เวิร์กช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อีกไม่นานก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วใช่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นซีรีส์แนวที่ คิดว่า ทุกคนน่าจะสนุกแล้วก็ชอบ
ขอกำลังอ้อนขอกำลังใจแฟนๆหน่อยสิ
โอ้ย
ถ่ายละครเรื่องนี้
ขอกำลังใจ ใช่ครับขอกำลังใจจากนานานุซนๆแล้วก็มามีซันชายด้วยครับขอกำลังใจในการถ่ายซีรีส์ครับให้ผมแล้วก็ติวเตอร์ด้วยครับแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยครับรอดูด้วยนะครับ
ของซีอะคะของซี
ก็เดี๋ยวรอดูหนูเลยครับผมพอรู้สึกว่าเห็น เบื้องหลังว่าซ้อมเวิร์กช็อปกันสนุกสนานมากก็เห็นอยู่เหมือนกันก็สู้ๆของเฮียก็สู้ๆเหมือนกันครับผมพอรู้สึกว่าเจอนักแสดงที่แบบว่ามีความสามารถมากๆแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปกับนักแสดงแต่เวิร์กช็อปกับตัวเองมากขึ้นนะครับผมก็ต้องทำการบ้านมากขึ้นก็ มีอะไรหลายอย่างที่แบบว่าท้าทายดีสนุกดีครับผมซึ่ง Club Friday ก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะมันเป็นอารมณ์และเป็นละครซีรีส์ที่แบบว่า เข้มข้นก็ทำเต็มที่ครับก็ฝากด้วยครับรับบทเป็นเล้งแต่เล้งไม่แซ่บนะครับ
โอ้ แซ่บแซ่บไม่แซ่บรอดูเอาครับ <laughs> ทุกคน
ค่ะโอเคฝากค่ะฝากคู่ของเราฝาก ผลงานของเราด้วยค่ะ
ครับผมก็ ฝากพวกเราด้วยนะครับซี-นุนิวครับแล้วก็ฝากซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อตอนพิเศษด้วยครับใช่ครับก็ทุกคนก็ใกล้จะได้รับชมแล้วครับอย่าเพิ่งเบื่อหนูเกื้อแล้วก็เฮียเหลียงนะครับอย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหนนะ
ใช่ครับผมก็ฝากนักแสดงทุกคนในนิ่งเฮียเลยนะครับผมทุกคนก็ตั้งใจทำมากๆนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนเบื้องหลังด้วยพี่ออฟพุ่มกับด้วยนะครับผมที่ ทำตอนพิเศษมาเดี๋ยวดูกันว่าจะมีกี่ EP นะครับผมก็ขอให้มีเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพราะว่าอยากเล่นเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับนิ่งเฮียแล้วก็ฝากเพลงรักแท้หนูด้วย
ใช่ครับฝากเพลงรักแท้ด้วยครับเพลงประกอบละครเรื่องคุณชายนะครับก็ฟังได้ทางช่อง
ใช่
YouTube ของทางช่องวันเลยนะครับก็ตอนนี้4ล้านแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ฟังบ่อยๆนะครับ
ว้าว เดี๋ยวเฮียจะไป cover
รอฟังเลย <laughs> อยากพบกับเฮียอยู่เหมือนกัน
อุ้ยแต่มันก็ cover ยากอยู่นะเพลงหนูแบบร้องยากอยู่นะเอาจริงอะเสียงเฮีย
เฮียร้องได้อยู่แล้ว
เสียงหนูอะ
อืม
ฮะขอเฮียฝากเพลงด้วยครับก็เป็น pre-single นะครับเป็นเพลงที่มีชื่อว่าคนหนึ่งคนนะครับผมก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับผมก็สามารถไปฟังได้ที่ Domundi Channel นะครับผมก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับผมเป็นเพลงที่โอ้โห2 ปีกว่าจะปล่อยมาด้วยติดสถานการณ์แล้วก็เป็นเพลงสมัยที่เราอยากแต่งตอนนั้นที่อยากนำเสนอนะครับผมก็ไปฟังกันได้นะ
แล้วก็ซีรีส์ไหม ฝากซีรีส์ด้วยไหม
ฝากซีรีส์ฮะ
ของเฮียหรือว่าพูดไปแล้ว กับไฟแดงเฮีย
พูดไปแล้ว
เอาพูดไปแล้ว <laughs> พูดไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้เราถึงจุดที่ฝากงานกันเองแล้วเหรอ
ก็ช่วยช่วยกัน
ใช่ครับผม
น่ารักน่ารักโอเคขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ